ครับสวัสดีครับวันนี้ จะพามาหุงข้าว ข้าวข้าวก่ำ ข้าวก่ำหรือว่าข้าวมะลิดำเนี่ย ข้าวแบบว่าข้าวสองมือนะครับ นะครับ สีเป็นมะลิดำเขาเรียกว่ามะลิดำงี้นะ เนี่ยสองมือ คือผม ปลูกไปเมื่อ ได้ปีที่สองนะครับ แต่ว่าได้น้อยนะ ได้น้อย เอ่อก็ปลูกน้อยได้น้อยผลผลิตไม่ไม่ค่อยดีก็เลยได้น้อย เนี่ย คือข้าวมะลิดำ หรือข้าวก่ำข้าวก็เป็นข้าวกล้องเนาะข้าวกล้อง แบบว่าข้าวสองมือเนี่ย <coughs> แล้วข้าว ข้าวกล้อง หนึ่งส่วนข้าวขาว ข้าวขาวแบบนี้นะครับขาวสีไปสี ที่ลงสีเนี่ย สองส่วน ข้าวกำหนึ่งส่วนข้าวข้าวมะลิดำหนึ่งส่วน นะครับ อ่า คือถ้ามันเป็น อ่าแบบ ข้าวกล้องเนี่ยเขาบอกว่ามีประโยชน์นะ อ่าเป็น ป้องกัน ป้องกันโรค โรคอ้วนนะ โรคอ้วน ป้องกันโรคอ้วน ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ ป้องกันเบาหวาน ป้องกัน โรคเหน็บชา ตะคริว ปากนกกระจอก นะ แล้วก็ โรคโลหิตจาง นะครับ อ่า เป็นเป็นมีประโยชน์ มีประโยชน์กว่าข้าวขาวแบบนี้นะครับ ข้าวขาวแบบนี้มันเป็นสีไปแล้วมันขัดสี เป็นสีขาวเลยครับ แต่ว่าท่านถ้าเป็นข้าวกล้องเนี่ยมัน แบบว่ารสชาติมันจะฝืดๆคอนิดนึงไม่ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะแต่แต่คนที่ไม่เคย ทานเนี่ยจะจะไม่ชอบนะ แต่ผม เคยกินมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ อ่า เมื่อตอนเป็นเด็กอะ คุณแม่คุณยายก็ อันเนี้ยเป็นข้าวสองมือ นะ แบบว่าจะไม่ขัดสีไอเนี่ยเปลือก อะไรนะเป็นเปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยดำๆเนี่ย เมื่อก่อนเขาก็ทำข้าวข้าวแบบแบบนี้แหละข้าว อาจจะอาจจะขาวน้อยกว่าไง ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบข้าวมะลิดำนะแต่ว่ามันเป็น ข้าวขาวแต่ก็ มันไม่ไม่ได้ขัดสีแบบขาวแบบนี้ นะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะพาไปหุงข้าวเนาะ ข้าวมะลิดำ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะ ไปกินแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็หุงเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดเอาถ่าน นี่ แบบนี้เลยครับ นี่ นี่ สุดแล้วนี่นุ่ม นะ เป็น คือข้าวขาวก็จะกลายเป็น ข้าวดำไปด้วยครับนี่ มันไม่ขาวเหมือน ขาวจั๊วเหมือน เมื่อกี้แล้ว นี่ นุ่ม อ่ะ รสชาติดีหอม ครับ ข้าวมะลิดำ ผสม ผสมกับข้าวขาว นะ รสชาติดีครับ โอเค ข้าวมะลิดำป้องกันลดอ้วน ป้องกันลดเหน็บชา ป้องกันลด มะเร็งลำไส้ด้วย นะครับ ป้องกัน โรคโลหิตจาง โอ้ ดีครับ เยี่ยมเลยมะลิดำ ข้าวกล้อง ครับผม ครับวันนี้มา พา มาหุงข้าวมะลิดำ ข้าวกล้องนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ ประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับโอเคนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยครับ